ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องวันนานา มื้อนี้ลุงวันก็จะพาพี่พาน้องมาหาเห็ดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาสวยแน่ครับ เพราะว่า มาฮอดเขาเจ้าก็จนกลับไปแล้วครับ ได้บ่ได้หรือจังไดก็ลุ้นนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเห็ดก็เริ่มไหวแล้วครับเห็นเห็ดก็เริ่มบ่ออกแล้วครับ ก็หาเก็บเห็ดรวมคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ได้บ่ได้จังไดก็จังไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ตอนนี้ผมก็มาเห็นเห็ดคาครับนี่ครับ เห็ดคาสามดอกครับ นี่ครับ สามดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ก็ไปลุ้นนำกันครับพ่อแม่พี่น้องได้หรือบ่ได้จังไดครับจะมีพอได้กินบ่ครับ หาเพื่ออยู่เพื่อกินครับพี่น้อง นี่ครับเห็นอีกแล้วครับนี่เป็นดอกหนึงครับ นี่ครับ เป็นเห็ดนาแลครับ เห็ดนาแล นี่ครับเห็นอีกแล้วครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแล ดอกกำลังงามครับ นี่ครับเห็ดนาแลครับดอกบานเพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับดอกหนึงครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนางัวครับพี่น้อง นี่ครับดอกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับเห็ดนางัวครับ เห็ดนาวัว นี่ครับเดี๋ยวเก็บเอาครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ เป็นเห็ดไอ้น้ำหมากครับสามดอก นี่ครับ สามดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง กำลังสวยสวย นี่ครับนี่ก็เป็นเห็ดคาครับ ไอ้เห็ดคาดอกงามๆครับ พอดีผมก็เข้ามาพอเห็ดคากลุ่มนี่ครับนี่ครับพี่น้อง นี่เห็ดคากลุ่มนี่ครับก็มีหลายดอกครับพี่น้อง นี่ครับมีหลายดอกอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเก็บครับพี่น้อง นี่ครับดอกน้อยๆเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ ครับ เห็ดคา นะครับเนาะอุ้ยดอกหนึ่งที่ไหนพี่ครับ ก็อยู่หกในครับอาจจะบ่เห็นครับ นี่ครับพ่อพี่น้อง โอ้ยหมุนเลยครับ หมุนเลยครับ นี่ครับดอกกำลังงามๆครับ ก็จะเอาเพิ่นยากแน่ครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างในครับเพิ่นอยู่ข้างในไอ้ กอโจดครับ นี่ครับ เป็นเห็ดคาครับ ครับก็เอายากแน่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ ก็นี่อีกเป็นดอกหนึ่งครับแต่ว่ากับกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นสิอยู่คนละฝั่งกอครับ ก็โจทย์ครับ นี่ก็เป็นดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแร่หรือว่าเห็ดหลังแหล่ครับ ครับ เป็นเห็ดไอ้ นำมาครับดอกสวยๆครับ นี่ครับดอกสวยๆนี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ นี่ครับ สองดอกครับ หนึ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเป็นเห็ดหยังครับ เห็ดทานครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเห็ดทานครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เป็นเห็ดทานคือกันครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็ดทานครับ นี่ครับ เห็ดทานครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาพออีกแล้วครับเป็นเห็ดนาแลครับ เป็นนาแลเห็ดนาแล3ดอกครับ นี่ครับดอกที่4ครับ นี่ครับดอกที่4ครับกระชีเทาแล้วครับ เจ็บครับ นี่ครับ นี่ครับเจ็บเอาครับ ไข่กบมีครับพี่น้องไข่กบมีกินครับ นี่ครับแต่ถ้าบ่เจ็บเอากบได้กินหรอกครับ นี่ครับเป็นเห็ดนาวัวครับเห็ดหน้างัว กับเห็ดนาวัวนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ดอกเดียวครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เป็นเห็ดน้ำหมากนี่ครับ เป็นเห็ดน้ำหมาก เพิ่นก็จะอยู่ใกล้ๆกันครับอันนี้ครับ เห็ดคาครับ อันนี้เป็นเห็ดคา เห็ดคา นี่ครับเป็นเห็ดไข่หินครับพี่น้อง นี่ครับดอกสวยๆครับ อีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งเห็ดไข่หินครับเห็ดไข่หิน100%ครับพี่น้องเดี๋ยวดมมันก่อน แมนครับแต่ว่าเพิ่นเปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้วครับน่าเสียดายครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเป็นเห็ดหยังครับเบิ่งก่อน หอมครับ เห็ดไข่หินครับ เห็ดไข่หิน นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งครับเป็นเห็ดไข่หินครับพี่น้อง เจ้าดอกเพิ่นบ่งามครับนี่ครับ เพิ่นขึ้นจากดินยากครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับดอก มุนเลยครับพี่น้องนี่ครับได้เครื่องหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดหยังน้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมเช็คเบิ่งก่อนครับ นี่ครับนี่ครับเห็ดคือมุมอยู่ครับ เป็นเห็ดทานหรือจังไดครับผมก็บ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเห็ดทานครับพี่น้อง นี่ครับเป็นกระปูดกระปิ้วครับ นี่ครับเห็ดดินดอกหนึ่งครับ นี่ครับเห็ดดินครับ นี่เป็นเห็ดน้ำหมากครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอาครับ เอาก็เอาครับ นี่ก็เป็นเห็ดนาแลครับพี่น้องนี่ครับเห็ดนาแล ดอกใหญ่เติบอยู่ด้วยครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆสวยๆเลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆสวยๆครับ ก็นี่เป็นอีกดอกหนึ่งครับก็เล่มไปเรื่อยๆครับ เล่มไปเรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ครับก็เป็นดอกบานเพื่อนครับ อู้พ่อแม่พี่น้อง เห็ดละโงกขาวบานครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ อยู่ดอกเดียวครับพี่น้อง อยู่ดอกเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับดอกใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นบานแห้งแล้วครับพี่น้องโอ้ยคนบ่เห็นครับขนาดคนเลาะขนาดได้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยขนาดพ่อจังสีตั้งแต่ข้าวบ่ทันบานครับพี่น้องได้จัก10 ดอกก็พอครับ ดูคัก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  นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกตาบหลังจากที่ผมเห็นมือนั้นครับได้มือนั้นหลายๆครับ ถึงดอกจูมดอกบานครับดอกจูมก็โอ้ย ดอกใหญ่ครับ มือนั้นหลายๆครับ หลังจากมือนั้นมากกับบ่ทันได้อีกพ่อดอกครับนี่เขาก็มาเห็นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เป็นดอกบานเพิ่นครับ เป็นดอกบานเพิ่นครับนี่ก็มีดอกหนึ่งหน่อยครับดอกน้อยๆนี่ครับเปื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับก็กำลังแตกก็กำลังจีครับนี่ เดี๋ยวผมจะซีให้เบิ่งครับนี่ครับ นี่กำลังจีครับ นี่ครับนี่กำลังจี น้อยๆครับก็บ่เอาครับพี่น้อง ก็เป็นเห็ดปวกตาเพื่อกันครับแต่ว่าของดอกน้อยหลายครับพี่น้อง ดอกเล็กๆครับนี่ นี่ครับดอกเล็กๆครับสองดอกครับ เดี๋ยวกำลังเอาครับเพราะว่าเพิ่นติดไอ้เงาโจดครับ เพิ่นติดเงาโจดก็เอาอย่างนี้ครับ นี่ครับดอกน้อยๆครับ มือนี้ก็ได้3 ดอกครับพี่น้อง <laughs> ลุ้นไปน้องกันครับ นี่ครับ ผมมาพอแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเห็นแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เขียว นี่ครับ เป็นเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียว นี่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง เห็ดไข่เขียวดอกสวยๆหนึ่งดอกครับ นี่ครับดอกที่สองเพิ่นครับ จีเพิ่นครับนี่ ลอดตาคนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนี่ ลอดตาคนครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามครับ ดอกกำลังสวยสวย ดอกกำลังสวยสวยเลย นี่ครับดอกที่สองครับมีดอกอีกดอกหนึ่งครับ นี่ฟังนี่ครับนี่ ครับ นี่ครับพี่น้องมีอีกนี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับแต่ว่าดอกบัวใหญ่ดอกนี้ครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามเลยครับ นี่ครับ เป็นเห็ดไข่เขียวครับ บ่คิดว่าสิมาเห็นมาพอครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มาสวยครับมาสวย มาสวยอีหลีครับเพราะว่าเพิ่นห้องกับกลับกันสนั่นครับ ผมก็มาฮอดครับ นี่ครับเห็นเห็ดหลังแหลครับ เห็ดหลังแหลอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดหลังแหลก็อยากออกหลังเพิ่นอยากออกเขียวๆกระเทินครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเห็ดหลังแหลคือกันครับ นี่ก็เป็นนี่ครับนี่เป็นเห็ดคาครับเห็ดคาดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่งไอ้คนเหยียบเพิ่นครับ คนเหยียบเพิ่นครับ นี่ก็จะเป็นเห็ด หลังแหลครับพี่น้อง นี่เห็ดหลังแหลครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกระมุมกระเมาครับซ่อมมันก็เห็นดอกครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นหลังแหลหลังแหลครับนี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งอยู่ในใต้ใบ วานตัวมูบครับนี่วานตัวมูบครับนี่เป็นวานตัวมูบครับเป็นใบขึ้นครับ นี่ครับนี่เพิ่นลีอยู่ในนี่ครับนี่ครับ ครับ เพิ่นเกิดอยู่ในนี่ครับนี่ นี่ครับ เป็นเห็ดนั่นแหละครับ นี่ครับ เป็นเห็ดคาครับ คันถามมาเห็นเห็ดคาแนวนี้นะครับก็ได้ยินคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง ว่าก็เป็นการแซวกันครับ เพิ่นว่าคันถาไผบ่มีค่า คันถ้าคุณค่ามันน้อยก็มีวิธีครับ เฮ็ดจังได ถามผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนน้องห้วย ไปหาเก็บเห็ดเก็บเห็ดคานั่นเก็บเห็ดคามาต้ม มาแกงกินจะได้มีค่า คือบ่จังนึงก็ คืออยู่ครับพ่อพี่น้อง แต่สมัยเป็นเล็กน้อยก็ขี้คร้านครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขี้คร้านผู้เฒ่าเพิ่นเลยแซวครับ เพิ่นแซวว่าอันคร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ อยู่แบบบ่มีคุณค่าเพิ่นก็เลยแซวว่า ให้ไปหาเห็ดข่ามาแกงกินครับจะได้ มีค่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับ เห็ดข่าครับ ดอกก็งามๆอยู่ครับ ครับ ผมก็มาเล่มห้อยเก่าเพิ่นครับพ่อพี่น้องนี่ครับเพิ่นเตะหักเลยครับ เพิ่นเคลียร์หาครับ เพิ่นเคลียร์หาผมก็มาหาไอ้ดอกใดที่เพิ่นบ่เห็นครับพี่น้องเพราะว่าผมมาสวยครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็บ่คิดว่าจะมาเห็นแบบนี้ครับพ่อพี่น้อง เป็นเห็ดถ่านครับเป็นเห็ดถ่านกลุ่มหนึ่งครับประมาณ10ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นหยังจะว่าจังซั่นบ่ครับเพราะว่าเห็ดเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ เห็ดเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าคนก็หาหลายครับพี่น้อง นี่ครับผมครับ บ่คิดว่าสิมาเห็นเป็นกลุ่มจังซี่ส่วนมากก็จะได้เทื่อละดอกสองดอกครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการโชคดีครับ เดี๋ยวผมจะเก็บครับพี่น้อง นี่ครับ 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 สามครับ สี่ครับ ห้าครับ นี่ครับ ดอกที่หกครับ นี่ครับดอกที่เจ็ด แปดครับ เก้าครับพี่น้อง10ครับ10ดอกกลุ่มนี้ครับ นี่ครับบ่คิดว่าสิมาพ้อจังสีได้ครับเพราะว่าส่วนมากก็เล่มเอาครับ มองแล้วดอกก็ยังซิ่งยากครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดนางัวครับ เห็ดหน้าวัว หรือบางบ้านก็เอิ้นเห็ดไอ้ขี้ดังงัว ก็แล้วแต่ครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดจะเอิ้นครับดอกจุ่มๆครับ นี่ก็เป็นอีกสองดอกครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเห็ดทานครับเห็ดทานหน่อยครับ นี่ครับ เป็นเห็ดคาครับ โอ้ยเป็นเห็ดทานครับ เห็ดทานดอกหนึ่งครับนี่ครับ เห็ดทานครับ นี่ครับ เห็ดทาน นี่ครับเป็นเห็ดลังแลครับ เห็ดลังแลนี่ครับ เห็ดลังแลครับดอกเทาๆครับเทาๆก็เอาครับพี่น้องมันอืด เห็ดคานี่ก็ คันดาที่หาเป็นหมู่ก็หายากแหล้วครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น หลาแห้งแล้วเพิ่นไหวแล้วครับ นี่ครับผมก็อยากได้หลายๆอยู่ครับได้อยากได้จักรตาอยู่ครับพี่น้องจะได้ไปแกงกินครับ จะได้ไปแกงกินเพิ่มไอ้ ก็จะได้ไปแกงกินเพิ่มไอ้คุณค่าครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะให้มันมีคุณค่าหลายๆครับ จาก10ก็ให้เป็น100จาก100ก็เป็นพันครับพ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ดคา เพิ่มคุณค่าชีวิตครับ นี่ครับเป็นเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวสองดอกครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเป็นเห็ดไข่เขียวครับพี่น้องสองดอกครับ นี่ดอกหนึงครับ เกิดคู่กันอยู่นี่ครับนี่ครับ เห็ดไข่เขียวครับ ดอกหนึ่งอยู่หกนี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดไข่เขียวครับ อยู่หกหลายครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งดอกครับ นี่ครับ เห็ดละโงกเหลือง ก็ยังมีรอยเกิดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ยังมีรอยเกิดอยู่ครับ นี่ครับหมูเพิ่นครับ เห็ดละโงกเหลืองนี่ครับ เดี๋ยวคดเอาก่อนครับอยู่เลิกๆครับนี่ครับ มีเพื่อนอยู่ครับ มีเพื่อนอยู่ครับ ในสองดอกครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาเห็นเดี๋ยวก่อนครับผมเช็คเบื้องต้นเห็ดไข่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดไข่เขียวครับนี่ครับ เป็นเห็ดไข่เขียวครับ ดอกจูมเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับสองจูมครับ นี่ครับนี่จูมที่สามครับ นี่จูมที่สาม นี่จูมที่สี่ครับนี่จูมที่สี่ครับ นี่จูมที่ห้าครับ นี่ครับนี่จูมที่ห้าครับเป็นเห็ดไข่เขียวครับ นี่ครับแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ดอกครับนี่ครับ นี่ครับเห็ดไข่เขียวซุ่มนี่บ่ได้เกิดอยู่ในเทิงโพนครับ เกิดอยู่ตามลงไอ้ จ่าย ฝายจ่ายหยังนี่ครับเพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่ดอกครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เป็นเห็ดไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียวครับ นี่ครับ เป็นเห็ดขาอีกดอกหนึ่ง เห็ดขาครับ เห็ดทานครับพี่น้อง เห็ดทานเห็ดทานครับบ่แม่นเห็ดขาครับ เห็ดทานครับ นี่จังเป็นของแท้ครับ นี่คือเห็ดคาแท้แน่นอนครับ100%ประธานนี่ เมื่อกี้นี้เว้าผิดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดคาครับ เห็ดคา นี่ครับ จุดนี้สี่ดอกครับพี่น้องเพิ่นซ้อนกันอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นเห็ดคา นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสี่ดอกครับ สี่ดอกที่สี่ครับ ดอกที่สี่ นี่ครับ นี่ดอกที่ห้าครับ นี่ดอกที่หกครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเห็ดไข่หินครับ เห็ดไข่หิน นี่ครับเป็นเห็ดไข่หินครับ นี่ครับ สองดอกครับ นี่ดอกหนึ่งครับดอกน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่หิน นี่ครับเห็ดหาดครับ เห็ดหาด เป็นเห็ดที่แซ่บที่สุดครับพ่อพี่น้องพิตามีน้อยโพดครับ พิตามีหลายน้อยน้อยดอกโพดมีหลายไข่แน่ครับ นี่ครับ เห็ดหลังแหล่ หรือว่าเห็ดนาแหล่ครับดอกตูมเพิ่นครับ นี่ครับ กำลังงามครับ กำลังสวยสวย นี่ครับเป็นเห็ดดินครับ เห็ดดินครับพี่น้องนี่ครับ ดอกจีเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับพออีกแล้วครับ เป็นเห็ดดินครับ นี่ครับดอกกำลังงามๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดดิน อีกดอกหนึงครับ โอ้เหยียบมุนหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวสี่ดอกครับ ได้สี่ดอกครับ นี่ครับเป็นเห็ดหาดครับ เห็ดหาดสองดอกครับ นี่ครับ เป็นเห็ดหาดสองดอกครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไปได้จังไดครับ เป็นไปได้จังไดว่าสิได้เห็ดละโงกขาวครับ นี่ครับอยู่ดอกเดียวโดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดละโงกขาวครับ บ่คิดว่าจะได้ครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งเป็นเห็ดคาครับ เป็นเห็ดคา นี่ครับเห็ดคาครับ นี่ครับเห็ดไข่หินครับ เห็ดไข่หินอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดไข่หินครับ เก็บไปเรื่อยๆครับเทื่อได้แกงครับ เห็ดไข่หินครับ นี่แหละครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับโดยธรรมศาสตร์ของเพิ่นครับไอ้ เห็ดข่าครับ โดยธรรมชาติของเพิ่นแหละครับนี่เพิ่นจะเกิดจุ่มกันเลยครับ นี่ครับเกิด จุ่มเดียวกันเท่าละหลายๆดอกแนวนี่แหละครับนี่ นี่ครับนี่ครับ จุ่มนี่ก็1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกครับนี่ นี่ครับแทบจะขึ้นมาอันหู้เดียวกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ5ดอกครับโดยธรรมชาติของเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นเห็ดคาอีกครับ เป็นเห็ดคาอีกครับ อันนี้เป็นเห็ดดินครับ เป็นเห็ดดินครับ นี่ครับ นี่ฝั่งนี่ก็เป็นเห็ดคาครับ นี่ครับ เป็นเห็ดคาครับนี่ครับ เพราะว่าไอ้กลุ่มนี้ไอ้ห้อยคนเคลียร์นะครับเพิ่นเอาไปแล้วครับหมู เหลือแต่เพิ่น2ดอก3ดอกนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอสรุปครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดที่หาได้ครับ ไอ้ฝั่งนี่เป็นเห็ดรวมครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดพวกเห็ดนั่นแหละเห็ดคาเห็ดอันนี้ครับ เห็ดคาเห็ดหาดครับ แต่ว่าฝั่งนี้ครับที่ผมแยกไปนี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเห็ดไข่ครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับพ่อพี่น้อง ก็ได้แกงใหญ่อยู่ดอกครับบ่แม่นได้น้อยดอกครับแกงบักใหญ่เลยล่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ